ครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้เรียนการแก้สมการมาแล้วนะครับ ครูโอหวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะครับ วันนี้คุณครูโอจะพานักเรียนนะครับมาร้องเพลงนะครับในเรื่องของจำนวนเฉพาะนะครับ เพื่อฝึกให้นักเรียนจำนะครับ ตัวเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะตั้งแต่หนึ่งถึงร้อยเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ครับก่อนอื่นเรามารู้จักคำว่าจำนวนเฉพาะนะครับจำนวนเฉพาะคือจำนวนเลขนะครับที่มีตัวหารที่เป็นบวกอยู่สองตัวคือหนึ่งกับตัวมันเองนะครับ อย่างเช่นเลขสองเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดและเลขสิบเอ็ดเป็นต้นนะครับสำหรับเลขหนึ่งนั้นนะครับให้ตัดทิ้งเพราะว่าหนึ่งไม่เป็นจำนวนเฉพาะนั่นเองครับ ครับต่อไปนะครับเรามารู้จักจำนวนเฉพาะที่มีมากมายนะครับตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขหนึ่งร้อยซึ่งมีอยู่ยี่สิบห้าตัวตามเสียงเพลงต่อไปนี้นะครับ ครับเรามาร้องเพลงจำนวนเฉพาะนะครับในทำนองที่เป็นเพลงช้างนะครับซึ่งเราได้ยินตั้งแต่เด็กนะครับมาพร้อมกันกับคุณครูโอได้เลยนะครับ ครับเรามาร้องพร้อมคุณครูเลยนะครับ สองสามห้าเจ็ดสิบเอ็ดสิบสามสิบเจ็ดสิบเก้ายี่สิบสามยี่สิบเก้าสามสิบเอ็ดสามสิบเจ็ดสี่สิบเอ็ดสี่สิบสามสี่สิบเจ็ด ห้าสิบสามห้าสิบเก้าหกสิบเอ็ด หกสิบเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเก้า แปดสามแปดเก้าเก้าเจ็ดนี่ละนะและนะเราเรียกว่าจำนวนเฉพาะ ครับเรามาต่อที่เพลงที่สองนะครับเพลงจำนวนเฉพาะนะครับให้นักเรียนนะครับร้องไปตามคุณครูโอเลยนะครับ สองสามห้าเจ็ด สิบเอ็ดสิบสามโชคดี สิบเจ็ดสิบเก้าเป็นปียี่สิบสามก็มียี่สิบเก้าก็มาสามสิบเอ็ดสามสิบเจ็ดเร็วไวสี่สิบเอ็ดใสและจ้องมองหาสี่สิบสามสี่สิบเจ็ดให้รีบมาจำนวนนี้นะคือจำนวนเฉพาะรีบหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยรีบหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย ครับเป็นยังไงบ้างครับร้องเพลงไปแล้วนะครับพอเข้าใจนะครับจำนวนเฉพาะนะครับทั้งหมดยี่สิบห้าตัวนะครับที่มีเลขหนึ่งถึงเลขร้อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหน้าต่อไปนะครับให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดนะครับสองข้อนะครับส่งคำตอบทางไลน์ให้คุณครูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครูโอก็มาพบปะนักเรียนแค่นี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับทำงานนะครับส่งครูโอด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ